คุณนี่มันเตียงฉันเตียงคุณอยู่นู่นลงไปเลยไม่คืนนี้ผมจะนอนกอดเมียผมตลโลนี่ที่ฉันพูดกับคุณพ่อไปเนี่ยนะฉันพูดตามสถานการณ์ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้คืบจะเอาสองนะคุณลงจากเตียงไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันยังไม่ได้ไว้ใจคุณเต็มร้อยเข้าใจไหมไม่หรอกตยเฮ้ยโอ๊ย,อย,อยผมรู้คุณเรื่องที่คุณคุยกับพ่อแต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่ใกล้ชิดกันสักทีเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าผมเนี่ยน่าไว้ใจขนาดไหนเจ้าเล่ห์น,นี่คุณ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะคุณที่เราควรจะต้องแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันนะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะใช่คุณเดี๋ยวเดีเดียวเดี๋โอ้โหคุณนี่คุณไม่เข็ดเหรอเดี๋ยวมันก็เข้าตาคุณเองอีกอะ ระวังระวังระวังคุณอันตรายนะคุณมันอันตรายนะคุณหัวแตกแน่คุณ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 บ้าเปล่าเนี่ยฮะเจ็บนะเนี่ยคุณชื่นใจ เป,เป็นไงคุณแ okay. ค่นี้คุณก็ทำอะไรผมไม่ได้ไหยเี็บก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายขอเราตั้งสองคนยอมแต่แรกก็จบแล้วคุณโอ๊ยโอ้คอณจบครับเออผมจะนอนเตียงผมแล้วแล้วคุณ <S 2> <S 2> จำไว้นะ วันหนึ่งถ้าคุณอยากได้คนกอดคุณไม่ต้องมางอ,อผมนั่งหน้าเศร้าคนเดียวไปเลยอมทุกต่อไปชีวิตคุณอะอมทุกต่อไปอคนมาโอ้มีมีดด้วยมีสนามมือด้วยโอเคโซ่นี่ผมชอบ <c oughs> อนอนไปเลยคุณ ดูละครซีรีส์ซิทคอมวาไรตี้คอนเสิร์ตและทีวีออนไลน์ได้ทางแอปวันดี